สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามครับ ผู้ที่กดซับสไครบ์ครับ ผู้ที่กดไลค์กดแชร์เด้อ นี่ครับ เสี่ยบี้อยู่ป่ายางรีสอร์ทครับ โอ้ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย บรรยากาศสุดยอด ผูกเป้นอนครับพี่น้อง ทั้งใต้กันรถแม่ค้าแม่ขายครับ ส่วนทีมงานแดนเซอร์เฮาครับ พักอยู่วัดแน่นะครับ พักอยู่สวนป่ารีสอร์ทแน่พุ้นล่ะครับ พุ้นครับ หรือว่าพักอยู่ในโรงเรียนแน่นะครับ ส่วนนี่แหละครับ เสี่ยบี้กับพ่อกานต์ชัยครับ กับป๋อมแป๋มครับ มานอนอยู่นี่แหละครับ สวนป่ายางรีสอร์ท แต่ว่ามื้อนี้ครับ เฮาสิมาคุยกับลูกชายหล่า ไปจังไหนมาจังไหนนะครับ มื้อกี้ก็พากันไปอาบน้ำ เสี่ยบี้ก็ให้ไอ้ครีมอาบน้ำนะครับ ให้สบู่ยาสระผมละ ให้เพิ่นอาบน้ำ เพราะว่าชุดเครื่องอาบน้ำเพิ่นอยู่ในรถทัวร์นะครับ ก็เบิ่งแยงดูแลกันไปล่ะครับ พ่อลูก เอา เดี๋ยวสิไปคุยกับบักเงาะเบิ่งครับ ไปติดตามครับ เป็นจังได
สวัสดีครับ ผมเงาะน้อยครับ
เงาะน้อย เพชรบ้านแพง หรือคนที่ฮู้จักในนามบักเงาะ
ครับ
ฉายานี่ผู้ใดตั้งให้
พ่อโจครับ
พ่อโจบ่
แม่น
ก่อนหน้านี้ไปจังไดมาจังได คือจังไดมาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แต่กี้ผมเรียนครับ
เรียนอยู่
แม่นครับ แล้ววันนี้ก็ไปหาร้องเพลง
เจ้
ร้องเพลง แต่กี้ผมร้องเพลงนำร้านเหล้า ร้าน
โอ้ ที่ว่ามื้อนั้นเฮาผ่านบลบือที่
อยู่ว่า
เงาะว่าร้านนี้บ่ ที่ผมมาร้องเพลง
แม่น ร้านนี้ครับ
ตั้งแต่สมัยยังบ่ทันเรียนจบแม่นบ่
แม่น ก็บ่ทันจบก็ออกมาเลยครับ
จบ
มาอยู่สาวน้อยเลย
จบอยู่
จบ
ม.5 ครึ่ง
ม.5 ครึ่ง
เออ อีกครึ่งก็สิจบ ม.6
แม่น
แต่ว่าออกมาก่อนครับ เพราะว่าชีวิต แม่น รักสนุกครับ
แม่นครับ
รักสนุกหม่องไหนวะติ ไปเรื่อยๆครับ
แม่น
เอาว่ากันเป็นการเป็นงานบัดนี้
ครับ
ฮ้องเพลงอยู่ในร้านคาเฟ่หรือว่าร้านเหล้านั่นจักปี
อยู่ประมาณปีหนึ่งสองปีนี่ครับ
เราคือจังว่าได้ขึ้นร้องรถแห่นำ
แม่นครับ ก็ฮู้จักกันกับอ้ายเพิ่น ฮู้จักกันกับเจ้าของรถแห่แหน่จังซี้ เพิ่นก็เอิ้นไป
แต่ว่าครอบครัวพ่อแม่มีลูกจักคน
ลูกชายผู้เดียวครับ
ลูกชายผู้เดียว ลูกชายโทนน่ะ
แม่นครับ
แม่มีลูกผู้เดียว
แม่น
ซุมื้อแม่ไปเฮ็ดหยัง เฮ็ดงานหยังอยู่ไส แม่อายุจักปีเท่าใด
ซุมื้อนี้แม่อายุ 32 ครับ
โอ้ย ยังน้อยตัวล่ะ
แล้วก็เฮ็ดงานอยู่ในร้อยเอ็ดครับ ฮอดเทศกาลตัดอ้อยเพิ่นก็ไปตัดอ้อยอยู่พิจิตรครับ
ตอนนี้แม่อยู่ไสตอนนี้
อยู่พิจิตรครับ
ไปตัดอ้อย
แม่น
โอ้ย ครอบครัวไปอยู่สบายตัวนี่
บ่
เฮือนเด้บัดนี้ผู้ใดอยู่เฝ้า
ก็บ่มีเฮือนเป็นของเจ้าของนะครับ
เอา บ่ทันมีเฮือนบ่
แม่นครับ อยู่กับยาย
โอ้ย
ไปอยู่กับยายครับ
โอ้ย บ่แม่นว่าพ่อแม่มาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานแล้ว บ่แม่นตัวนี้
บ่ บ่ครับ
วันนี้ถ้าโตมาอยู่กับสาวน้อย แฟนคลับ FC ได้ฮักได้หอมก็ปฏิบัติโตเอาตัว
ครับ
คือจั่งพ่อบอกล่ะ อันใดพอเฮ็ดพอสร้างก็สร้าง อันใดพอเก็บก็เก็บ แต่อันดับแรกนี่อยากให้แฟนคลับ FC ได้ฮักได้หอม คือเฮาต้องเฮ็ดโตให้น่ารัก คือจั่งพ่อบอกแหละ เด้อ
ครับ
พ่อแม่ก็บ่ทันมีเฮือนอยู่ กะว่ามาอยู่นำสาวน้อยนี่ สิอยู่ได้โดนบ่
กะ
บอสเพิ่นให้สัญญาแล้วบ่
บ่ครับ
ยังบ่ได้สัญญาแม่นบ่ๆ
แม่นครับ อยู่ไปเรื่อย
บ่อยู่กันเรื่อยๆดอก อันใดก็ซ่าง ถ้าว่าเฮาเฮ็ดอยู่นำสาวน้อยเนาะ แต่เฮ็ดดี ทำดี คิดดี ทำดี แฟนคลับ FC ให้การตอบรับที่ดี บอสเพิ่นก็สิให้สัญญา
ครับ
แต่ถ้าเฮ็ดบ่ดีนี่ คือลองงานนะนี่ บอสเพิ่นลองงานนะนี่ บ่ทันได้สัญญานี่ แสดงว่าบอสลองงานอยู่
ครับ
ถ้าลองงานแล้วบ่ผ่าน มีสิทธิ์ฤดูกาลหน้าบ่ได้ไปนำเด้ อีหลี พ่อบอกเตือนไว้ก่อน เพราะว่าพ่อสนิทกับเพิ่น สิฮู้นิสัยและสไตล์เพิ่น ถ้าผู้ใดเฮ็ดดีทำดี คือว่าเฮ็ดให้วงมีชื่อเสียงไปหน้า คือว่าโตนี่นะ มีชื่อเสียงไปหน้า YouTube ก็ขยันเฮ็ดแหน่ เติมเงินตั้งเดือนละ 1,200 มื้อหนึ่งได้สามคลิป เป็นหยังเพิ่นสอบว่า บอสสอบว่า ถ้าเฮ็ด YouTube มันคือการนำเสนอตัวตนให้แฟนคลับ FC ได้รู้จัก เนี่ย ถ้าโตไปกับบอส ผู้ใดสิฮู้จักเงาะน้อย แม่นบ่ล่ะ ต้องให้คนเขาฮู้จักตัว ต้องขยันเฮ็ด YouTube ตัวลูกเอ้ย ก็ว่ามื้อนี้สิเอาจักคลิป
จักห้าหกคลิปก็พอแล้ว
เออ บัดพ่อกรรชัยสูคือยังเอามื้อละ 15 คลิป มื้อละ 20 คลิป 30 คลิป ถ้าอินเทอร์เน็ตดี เติมเงินมาหยัง 1,200 อะนะ
เติม พ่อลาวพาไปเฮ็ด
เออ แต่มื้อนี้ได้จักคลิปแล้ว คลิปเดียว
สาม
สามคลิปละ ย่างมื้อนึงนี่ได้สามคลิปละ
แม่น
ปาด ฝากติดตาม เอ้า ฝากแฟนคลับ FC เอ้า
ครับผม ยังไงก็ฝากติดตามเงาะน้อยลำเพลิน Official นำกันแล้วกันครับ
ฝากกดซับสไครบ์สองเทื่อเนาะ
เทื่อเดียวก็พอแล้ว
เอ้า เป็นยังไงกดเทื่อเดียว
สามเทื่อก็ได้ครับ
เออ กดสามเทื่อ เอา ฝากแฟนคลับ FC กดซับสไครบ์สามเทื่อให้เงาะน้อยนะครับ
ครับ
กดเทื่อหนึ่ง แล้วก็กดอีกเทื่อหนึ่ง
ครับ
แล้วก็กดอีกเทื่อหนึ่งครับ เป็นกดสามเทื่อครับ ฝากกดให้เพิ่นแหน่สามเทื่อ
ครับ
หรือสิกดสองเทื่อก็ได้ แต่ว่าถ้าเอาอีหลี บักเงาะน้อยก็บอกว่าอยากให้กดสามเทื่อพุ้นละ เออ บัดนี้กะว่าสิอยู่จนจบฤดูกาลบ่
อยู่จนจบครับ
เออ ให้มันแม่นเด้อ ถ้าแฟนคลับ FC เขาได้เบิ่งแยงแล้วเขาก็สิ แต่ว่าชั่วโมงนี้ไปไสลงรถไปไสเขาก็เอิ้นหาเด้ เงาะน้อย เงาะน้อย ดีใจบ่
ก็ดีใจครับที่เพิ่นรู้จักครับ
ดีกว่าตอนไปเฮ็ดฮ้องเพลงร้านเหล้าเนาะ
ครับ มันได้หาประสบการณ์หลายๆอย่าง
ร้านเหล้าได้ค่าแรงมื้อจักบาท
มื้อละ400-500
โอ้
ครับ
มันก็พออยู่ได้แต่มันบ่มีชื่อเสียง
แม่น
แต่มาอยู่นี่โอ้มีแต่คนรู้จักเนาะ
ครับ
ไปไสมาไสย่างไปไสเขาก็เอิ้นเงาะน้อย ย่างเต๊อะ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 เติ้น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 ก็เขาก็เอิ้นเงาะน้อยเซยว่า บัดนี้แฟนคลับ FC เว้ามาหลายว่าเออเงาะน้อยขึ้นเวทีสาวน้อย ให้เปลี่ยนมุกขยันพัฒนาตนเองเงาะน้อยสิว่าจั่งใดบัดนี้
ครับก็สิลองหาเบิ่งเรื่อยๆครับ เพราะว่าผมก็บ่เก่งในเรื่องแบบ
ประสบการณ์ด้านหน้าเวทีเนาะ
แม่นครับบ่เก่งในการหามุกปานใด
เออ
เพราะว่าก็ไปเรื่อยๆมาใหม่ครับ
ก็คือจั่งพี่ป๋อมแป๋มเพิ่นบอกนั่นล่ะว่าให้ไปเบิ่งใน
แม่น
YouTube ศึกษาใน YouTube มุก
ครับ
ใน YouTube มุกตลกเก่าๆมุกคาเฟ่เก่าๆมุกไอ้ทีมงานเสียงอีสานพ่อแหลมยายฝ้ายแต่ก่อนให้ไปเบิ่งหลายๆยายจื้นหมู่นั้นให้ไปเบิ่งมุก
ครับ
แล้วเพิ่นก็บอกพี่ป๋อมแป๋มก็บอกกันเด้ให้ไปเบิ่งมุกใน YouTube หลายๆเพิ่นก็สอนน้องก็ดีตั่ว
บ่แม่นว่าจั่งซั้นเดะครับ ผมก็เบิ่งอยู่แต่ว่ามัน
มันบ่แม่นสไตล์เรา
มันบ่แม่นว่าสไตล์เรามัน คือมันบ่ทันคุ้นเคยกับเรื่องการเล่นตลกจั่งซี้แหม
เออแม่นอยู่เพราะว่าเราบ่เคยเป็นตลกมาก่อน
แม่นครับ แม่นครับ คือ
มานี่ปุ๊บพ่อโจ้
มาฝึกมาหัดเอา
ก็ให้ขึ้นหัดเลยแม่นบ่
แม่นครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ
เพราะว่าเรามาในสายนักร้องสายรถแห่
แม่นครับ
แต่ใจจริงมาสมัครอยากเป็นนักร้องรถแห่หรือว่าอยากเป็นตลก
มาอยาก ตามเกิดเลยเนาะ ตามเกิดเลยก็ผมมักตลกเดะ
อา ติ
แม่นครับ มักอยู่แต่ว่ามักเบิ่งตลกอยู่
อา
แต่ว่ามันสิไปทางร้องเพลงหลายกว่า
ศาสตร์เราบ่แม่นตลกว่าง่าย
แม่นครับ
ศาสตร์เงาะคืออยากไปร้องเพลงมากกว่า
คือ
แต่ว่าผัด
มัน
บุคลิกเนี่ยหน้าตามันได้นี่แหล้ว
แม่นครับ มัน
เอาจั่งซี้พ่อบอกเลยว่ามันบ่มีหยังเกินแรงคนดอก
แม่นครับ
เราศึกษาพัฒนาไปต่อหน้า <coughs> คือจั่งพ่อบอกล่ะ <coughs> ถ้าเราพัฒนาตัวเองศึกษาตัวเองเดี๋ยวก็เก่ง
ครับ
อันนี้แค่ปีแรกก็อย่าติอย่านั่นนะครับขอให้แบบเป็นว่าซอยผลักดัน
แม่น
เนาะ
แม่น
ซอยผลักดันเงาะน้อยซอยผลักดันซอยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้เงาะน้อยครับ
แม่นครับ
ในการพัฒนาตนเองบนเวทีของสาวน้อยกับปีถัดไปก็เบิ่งการพัฒนานะครับคนเรามันสิเป็นคือเรียนนี่นะเรียนม.1แล้วก็ขยับขึ้นม.2ความรู้มันสิเปลี่ยนไปเรื่อยม.3 ม .4 ม.5
แม่น
ม.6แต่เงาะน้อยก็จบม.5ครึ่งเนาะก็ได้ส่ำนี้
ครับ
ถ้ามาเบิ่งฤดูกาลหน้าว่าสิจบม.6ยังบัดนี้ เอ้า สุดท้ายท้ายคลิปครับ
ครับ
ฝากเบิ่งแยงเงาะน้อยนำ
ครับ
ติดตามทางเฟซ ชื่อเฟซหยัง
เงาะน้อยเพชรบ้านแพง
อ้าว ฝากไปกดติดตามเพิ่นครับ ซุมื้อเพิ่นกะ <coughs> มีคลิปเรียวหยอกกันอยู่หลังเวทีกับพ่อแหลมตั๊ว
ครับ
แล้วก็มีคลิปต่างๆ ลงทางเพจเพิ่น เอ้ย ทางเฟซเพิ่น ไปกดติดตามได้ แล้วก็ช่องทางทางยูทูบ เอา ว่า
ครับ ก็ฝากพี่น้องไว้นำกันแล้วกันครับ
แนวอ้อมอกอ้อมใจ
ครับผม
ครับ นี่ละชีวิตเงาะน้อยครับ ไต่ดาวไต่ฝันของตัวเอง เพราะว่าครอบครัวยังบ่ทันได้มีบ้านมีซอง
แม่น
หาเงินมาได้ แต่ผมการันตีเลย เงาะหาเงินมาได้ หว่างออนทัวร์กรุงเทพฯหว่างหนึ่งนี่ หามาได้ 4,000 กว่าเนาะ 4,800 เนาะ
ครับ
โอนให้แม่ 4,000 ค่าโต้เด้ โอนให้แม่เบิดเลย 4,000
แม่น
เก็บไว้ 800 ไว้ใช้เจ้าของนะครับ ถือว่าเป็นเด็กดีอยู่ <coughs> ถ้าบางคน <coughs> บางท่านได้เงินมาส่ำนี้ เด็กน้อยส่ำนี้ อายุเท่าไหร่ก่อนตอนนี้ 18
17 พร้อมอุ๋งอิ๋งเลย
17 เนี่ย ขนาดอายุส่ำนี้ยังฮู้จักเก็บเงิน บางคนบางท่าน 17 นี่เก็บเงินไว้เจ้าของนะ ซื้อนั่นซื้อนี่ใช้จ่ายเจ้าของ <coughs> แต่เงาะน้อยนี่ โอนไปจนเบิด 4,000 เหลือไว้ 800 ไว้แต่ใช้จ่าย
ที่จริงที่ว่า 4,800 นั่น พออยากโอนไปเบิดเลยครับ
เออ แต่ว่าโอนไปเบิดแต่เจ้าของกินหยัง
แต่ว่าเราต้องเอาไว้ให้กินนำ
แม่น นี่แหละชีวิตตัวจริงตัวเป็นๆ ของเงาะน้อยที่ผู้ใดบ่เคยได้สัมผัส บางคนอาจจะเห็นว่าหมู่ผมด่า หมู่ผมฮ้าย หมู่ผมหยัง ก็คือความฮักแหละครับ อย่างพ่อกรรชัยลาวก็ฮัก ถ้าบ่ฮักพ่อกรรชัยลาวก็บ่ให้มานำดอก เพราะว่าพ่อกรรชัยลาวเป็นคนที่แบบ โอ้ ผู้ใดเข้าหาลาวยากๆ
แม่น
แม่นบ่ ยืนยันจากปากเงาะนี่
ครับผม
โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ